สวัสดีทุกคนนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่ามีความสุขมากๆนะครับเพราะวันนี้ที่ผมได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็มีครูของผมอยู่ด้วยนะครับและก่อนที่ ผมจะเริ่มนะครับก็คงจะทำตามที่ครูนายนะฮะได้บอกไว้สูดหายใจลึกๆใช่ไหมครับ สูดหายใจลึกๆนะครับ ครับ ผมก็เป็นปลวกตัวหนึ่งในโลกใบใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับโลกสำหรับผมจึงมีความหมายมากกว่าจอมปลวกครับ การที่เราไม่รู้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าคือการที่เสมอตัวหรือเปล่าครับ มาตรฐาน เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ยอมรับได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ผมว่าการที่เราจะปฏิเสธโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันเหมือนกับการที่เรา ปฏิเสธการเดินทางไปในที่ที่เรายังไม่รู้จักไม่เคยสัมผัสมาก่อน หลายๆคนเขาบอกว่า ปฏิเสธก็เพราะว่าไม่ได้อยากรู้ แต่ความไม่อยากรู้ก็มาจากความที่เราไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีแรงจูงใจ เพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นดีเห็นงามเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นหรือเปล่าครับ ลองเปิดตาเปิดหูเปิดใจของเราสิครับ แล้วเราอาจจะพบกับสิ่งหนึ่ง ที่เรียกว่าแรงบันดาลใจก็ได้ แรงบันดาลใจที่จะพาเราไปสู่แรงจูงใจให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง แต่แน่นอนครับ ว่าชีวิตของปลวก ชีวิตหนึ่ง มันไม่ได้ยาวนานมากนัก และผมก็พบว่า สิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเราทุกอย่างมีคุณค่า ให้เราได้เรียนรู้ แม้แต่คำว่าความล้มเหลวความผิดพลาด ก็ยังมีความงาม ความงามที่เรียกว่าบทเรียนอยู่ในนั้น หรือแม้กระทั่งความมืดก็ยังมีความสว่างซ่อนอยู่นะครับ ผมจึงรู้ว่าทุกอย่างมีความหมายให้เราศึกษาตลอด แต่เพราะว่าปลวก ไม่ได้มีเวลามากนักนะครับ ปลวกจะใช้เวลาที่มีอยู่เพียงน้อยนิดยังไงให้คุ้มค่า และก็สร้างสรรค์มากที่สุด ผมคิดว่าการเรียนรู้ทุกอย่างในเวลาที่มีจำกัดในเวลาที่มีสั้น ถ้าเราจะต้องลองถูกลองผิดด้วยตัวเองหรือว่าอาศัยประสบการณ์อย่างเดียว ไม่พอหรอกครับ ผมจึงเชื่อในเรื่องของการมีครูครับ เพราะครูคือเรื่องของการบันทึก ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นตำนานเรื่องราวเรื่องเล่า สิ่งที่ปลวกอย่างผมอยากรู้ครับ และเพราะการที่ผมมีครู ผมเคารพครู การที่ผมเคารพความรู้ ผมคิดว่าผมจะต้องทำความรู้ของผมให้มีคุณค่า ไม่ว่าโดยการสอนคนอื่นต่อถ่ายทอดสืบสาน หรือแม้กระทั่ง พัฒนาความรู้ของผมแล้วก็ต่อยอดไปครับ ทีรามิสุครับ ถ้าผมพูดถึงทีรามิสุผมเชื่อว่าแฟนคอหนังในโรงหนังสกาล่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะคิดถึงเรื่องราวของหนังรักโรแมนติกแต่ไม่ใช่ครับทีรามิสุวันนี้ที่ผมจะพูดถึง คือของหวานสไตล์อิตาเลียนครับ ผมจะบอกว่าผมรู้จักทีรามิสุครั้งแรกสมัยที่ผมยังเด็กๆอยู่เลยนะครับตอนนั้นน่ะได้เห็นก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอได้ชิมแล้วประสบการณ์ของผมบอกว่า ผมชอบทีรามิสุครับ และผมก็มีแรงจูงใจบอกกับตัวเองว่าวันหนึ่งผมจะต้องมีโอกาสเรียนรู้วิธีการทำทีรามิสุ แล้วโอกาสนั้นก็มาถึงครับ ผมเรียนการทำทีรามิสุครั้งแรกกับทีมงานที่เป็นคนอบขนมครับตอนสมัยที่ผมเปิดร้านครับและครั้งที่2ผมก็เรียนที่สถาบันสอนการประกอบอาหารเลอกระดองเบอร์ครับ ครั้งที่3ก็เรียนที่เลอกระดองเบอร์อีกครับ แต่ไม่ได้สอบตกนะครับหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมถึงเรียน ครั้งที่3ที่เดียวกับครั้งที่2ใช่ไหมครับจริงๆแล้วในครั้งนั้นผมได้รับการแต่งตั้งให้เป็น brand ambassador ก็เลยได้โอกาสในการเรียนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เลยได้เรียนในหลักสูตรเดิมเชื่อไหมครับแล้วก็เรียน สูตรเดิมเลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนเชฟคนใหม่ การเปลี่ยนเชฟคนใหม่เชื่อไหมครับว่าในการเรียนครั้งนี้ผมได้ความรู้อะไรมากขึ้นอีกเยอะทีเดียวครับ ส่วนการเรียนการทำทีรามิสุครั้งที่4ของผม ก็มาจาก YouTube นี่แหละครับคอมพิวเตอร์ครับครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8ก็ตามมาเรื่อยๆเพราะผมอยากจะรู้ว่าเขายังทำให้ดีกว่านั้นได้อย่างไรบ้างครับผมเรียนรู้จากหนังสือเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตเรียนรู้จากการไปยืนดูเขาทำแต่ที่ผมพูดมามากมายเนี่ยครับหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าแล้วผมใช้ประสบการณ์ทีรามิสุของผมในการทำอะไรบ้าง แน่นอนครับ ผมถ่ายทอดให้คนอื่นโดยการสอนคนอื่นต่อเหมือนที่ผมเคยได้รับมา แต่ที่สำคัญกว่านั้น ผมจะพัฒนาและก็ต่อยอดขึ้นไปอีกครับ ด้วยอีกรูปแบบหนึ่งของทีรามิสุนะครับคือตอนที่ผมเรียนที่เลอกระดงเบอร์โปรเจกต์ที่นักเรียนทุกคนจะต้องจบเนี่ยคือจะต้องทำเค้กนะครับที่ตัวเองคิดเองผมใช้แรงบันดาลใจจากทีรามิสุทำเค้กขึ้นมานะฮะเป็นลาย polka dot แล้วก็มีแมลงปอเป็นช็อกโกแลตบินอยู่ข้างบนนะครับอันนี้ส่งผลให้ คือจริงๆไม่ได้อยากจะโม้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในเทอมนั้นผมได้ที่1ซึ่งทำให้ผมได้เป็น brand ambassador นะครับ และส่วนอีกรูปแบบหนึ่งของทีรามิสุที่ผมได้คิดค้นขึ้นมานะครับเป็นการตอนที่ผมเขียนคอลัมน์ให้กับนิตยสารแพรวนะครับผมก็ทำ ทีรามิสุในเวอร์ชันที่เหมาะกับกลุ่มผู้อ่านโดยตั้งชื่อ Virgin Naked Tiramisu นะครับเปลี่ยนแปลงรสชาติเล็กน้อย แล้วอีกรูปแบบหนึ่งของทีรามิสุที่ผมได้ทำ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมเปิดร้านของตัวเอง ผมได้ใช้เทคนิคในการทำพานาคอตต้าซึ่งเป็นขนมหวานอีกตัวหนึ่งมาผนวกกับทีรามิสุ เป็นขนมหวานชื่อทีราคอตต้าครับ อีกครั้งหนึ่งของการพัฒนาทีรามิสุหลังจากที่ผมได้ไปเรียนทำไอศครีมนะครับผมก็นำมาประกอบกันแล้วก็ทำเป็นไอศครีมเค้กที่มีชื่อว่า ทีรามิสุไอศครีมเค้กครับอันนี้ผมทำออกทางรายการของผมชื่อรายการพลพรรคนักปรุง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับกับการพัฒนาทีรามิสุ ผมได้รับการติดต่อให้มาทำงานดินเนอร์งานหนึ่งนะครับซึ่งมีเชฟหลายๆคนส่วนตัวผมออกแบบของหวานซึ่งผมเองก็ได้เอาแรงบันดาลใจของชีวิตคนกลางคืนโดยการนำรสชาติของค็อกเทลเนี่ยเข้ามาประสานกับทีรามิสุนะครับออกมาเนี่ยเป็นขนมที่ผมตั้งชื่อว่า Deconstruction Tiramisu Featuring B52 นะครับ ที่พูดมาเยอะแยะเนี่ยนะครับถึงทีรามิสุสิ่งที่ผมกำลังจะต้องการจะบอกทุกคนก็คือว่า ทีรามิสุสำหรับผมคือตัวอย่าง ของการเรียนรู้ครับ เรียนรู้แล้วใช้มันอย่างมีคุณค่าโดยการส่งต่อให้ผู้อื่นแล้วก็ต่อยอด เพราะบวกในความรู้สึกของผม คือการเรียนรู้เห็นคุณค่าของเขา ส่งต่อให้คนอื่น แล้วก็พัฒนาต่อยอดครับ ขอบคุณครับ